ครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านโจ๊กบางรักครับมากินโจ๊กหมูนี่ดูครับหมู เป็นก้อนๆเลยดูทุกคนครับ อืม โอ้โฮ นี่ครับหลายหม้อมากเลยครับดูครับเขามีแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9หม้อครับแล้วก็นี่ก็คือหมูครับ อืม ครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมสั่งเป็นโจ๊กหมูพิเศษครับดูครับมีหลายหม้อมาก แต่ละหม้อนี่เหมือนกันไหมครับ
เหมือน
เหมือนกันแต่หลายหม้อ <chuckles>
จ้ะ หาถ้าตรงมาเลยพี่ตรงนั้นมี แต่ดูอีกทีนึง
นี่
เพราะบางทีคนเยอะๆแล้วต้มไม่ทันเลยต้องต้มหลาย
อืมก็คือต้องหลายๆหม้อแบบนี้เนาะ ครับทุกหม้อเหมือนกันนะครับแต่ว่า
แล้วค่ะแล้วน้องขอค่ะ
เขาขายดีมากครับเขาจะต้มไม่ทันเขาก็จะต้องแบบแบ่งแบบนี้นะ นี่ ผมสั่งเป็นโจ๊กหมูใส่ไข่ครับโอ้โฮดูครับไข่ นี่ ครับแล้วเขาก็จะใส่เครื่อง ดูครับ นี่ครับนี่ คือแบบ ขายดีมากจนต้มไม่ทันครับเราก็ทำหลายๆหม้อเลยครับทุกคน แล้วหมูเนี่ยครับเขาก็จะปั้นๆไว้แบบนี้ครับ นี่ ดูครับนี่มีเครื่องในก็ใส่นี่นะครับ โอ้โฮดูครับ อาเดี๋ยวใส่ไข่ไปแล้วครับอืม ปึ๊บอา ปั๊บ ดูครับปึ๊บปึ๊บนี่ โอ้โฮ นี่ครับนี่เขาก็ทำตาม ออร์เดอร์เลยครับ นี่แล้วเขาก็ตักนี่ครับตักครับมาเติมครับเติมหม้อหลักครับนี่ โอ้โฮแล้วก็เติมข้าวขึ้นไปนู่นโอ้โฮ อืม นี่ครับ LINE ออร์เดอร์แบบจาก Grab จาก LINE MAN จากอะไรแบบเนี้ยครับก็เยอะเหมือนกันครับทุกคน คือตอนผมเดินผ่านนะครับตอนช่วงคืนนี้คือแทบจะไม่แบบ คนแน่นร้านเลยนะครับทุกคน นะครับ อืม ดูความไวของแม่ค้าครับโอ้โฮ อืม โอ้ นี่ครับ หมูเป็นหมูมากเลยครับก้อนเบ้อเริ่มเทิ่มเลยโอ้โฮ น่ากินมากครับเดี๋ยวไปกินกันที่โต๊ะดีกว่าครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคนครับมาแล้วโจ๊กของผมครับ ดูครับอื้อฮือ ดู นะเดี๋ยวเรา ของผมในเวลากินเนี่ยผมไม่อะไรมากผมเหยาะนิดเดียวเองแค่นี้ ให้แบบไข่มันมีรสชาติแค่นั้น นะ แล้วก็เติมพริกไทย ครับ จบแล้วบางคนเขาก็จะใส่พริกป่นใส่ น้ำส้มอะไรแบบนี้นะแต่ผมไม่ค่อยชอบนะโจ๊กแบบอยากกินแบบ ลื่นๆเบาๆนะครับนี่นะ ดูความหมูก่อน อื้อหือ สุด บอกเลยโอ้โหจุกๆกันเลยครับดูก้อนนี้นะหมู ดู มีไข่ครับเดี๋ยว ชิมข้าวก่อนชิมข้าวตรงที่ไม่นะครับข้าว อืม แบบ อร่อย ข้าวนี่หอมกลิ่นแบบเขาเรียกอะไรนะ ไม่ไหม้ก้นหม้ออ่ะ อร่อย เนี่ยลองชิมดูแบบติดไข่ โอ้ขิงเขาก็อ่อนกำลังดีเลย อืม โหแค่ข้าวกับไข่ก็จบแล้วจริงๆนะ โคตรอร่อยเลย อ่ะเดี๋ยวชิมหมู หมูนี่ถ้าแบบกินไปแบบทั้งก้อนแบบนี้นะไม่ไหวแน่ครับเดี๋ยวขอตัด ขอตัดหมูนะโอ้หมูนุ่มมากครับตัดนิดเดียวก็ออกแล้ว นี่ ครับหมูชิ้นโตๆกันครับ ไป อืม หมูทำมาดีมากครับอร่อยเหมือนแบบหมูที่อยู่ในซาลาเปาเลย โอ้สุดยอดครับอ๋อนู่นครับดูครับเขาตักหมูมาแบบเป็นก้อนๆเลยครับทุกคน ตอนนี้คือออเดอร์แน่นมากครับดูครับออเดอร์แบบจาก Grab จาก LINE MAN จาก driver ครับเต็มเลยครับ นะครับดูครับโอ้โฮทำกันแทบไม่ทันนะ เนี่ยเดี๋ยวถ้าค่ำกว่านี้หน่อยนะคนจะเยอะมากเลยครับทุกคน ดูครับขอบคุณที่ติดตามนะครับยังไงก็ โจ๊กบางรักครับอยู่ตรงถนนบางรักเลยครับนะอยู่บริเวณ นี่เลยเลยโรบินสันมาหน่อยครับ นี่ตรงเยื้องๆกับเซเว่นป้ายรถเมล์นะครับ